แม่เต้ค่ะในช่องมีชัยอาคาเดมี่ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาฝึกเจ้าฮักนะคะ ให้บินอิสระนะคะ กับตำแหน่งค่ะ เจ้าฮักนะคะต้องฝึกโอ้ยน้องฮักอย่าเพิ่งทำแม่ เจ้าฮักนะคะเป็นนกลิงเน็ตค่ะ อายุ4 จะ 5 เดือนแล้วนะคะ ตอนนี้น้องกำลังผัดขนอยู่ค่ะ เลยดูขนเป็นเงาๆนะคะ แต่น้องมีปัญหาค่ะแม่เต้ขีบปีกไว้ตอนเด็กๆนะคะ น้องบินออกจากกรงนะคะ ก็เลยขีบปีกไว้ บินออกจากกรงจำนวน3ที ครั้งที่4แม่เต้กลัวไม่รอดก็เลยไม่ได้ปล่อยแม่เต้ก็เลยตัดสินใจขีบปีกนกนะคะ การขีบปีกนกนะคะแม่เต้ได้อธิบายเข้าไปแล้วในคลิปก่อนๆหน้านู้นเป็นปีแล้วค่ะ เดี๋ยววันหลังนะคะแม่เต้จะมาช่วยอธิบายให้ฟังใหม่นะคะ ว่าข้อดีข้อเสียในการขีบปีกนกเป็นยังไง แต่วันนี้นะคะ เราจะมา ชวนน้องฮักหัดบินนะคะ เข้าตำแหน่งนะคะที่เป็นไหล่ก่อนนะคะ โอเค เริ่มกันเลยค่ะ น้องฮักไม่ได้บินมานานแล้วนะคะ ฮัก กางปีก โอเค เงียบ กินนมไหม เอาไหม เอาไหมเปลี่ยนมือพี่ฮักกางปีก พี่ฮักกางปีก โอเค อย่าเพิ่งกระโดดแม่เต้ยังไม่ได้ออกคำสั่งเลย มา พี่ฮักเตรียมตัว เข้าไหล่พี่ฮักขึ้นไหล่โอเคไหมพี่ฮักขึ้นไหล่พี่ฮัก1 2 3ขึ้นไหล่พี่ฮัก โอเคเยี่ยมมาก แม่เต้จะทำแบบนี้กับน้องฮักไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณ 10-20 รอบต่อวันนะคะ เพื่อให้น้องคุ้นเคยนะ ไม่ได้เป็นการทรมานสัตว์นะคะ น้องฮักทานอาหารรับประทานอาหารเรียบร้อยแล้ว แต่นะคะ การฝึกนกถ้าอยากให้เชื่องเร็วนะคะ เขาจะฝึกกันตอนหิวค่ะ แล้วให้รางวัลเป็นขนมค่ะ เทคนิคง่ายๆของคนอื่นนะคะ แต่แม่เต้ฝึก เอาเชื่องค่ะ ฝึกทุกวันเวลาว่าง พี่ฮักกางปีก พี่ฮักพร้อมบิน กออะไรแม่นะ ว้าวกางปีก โอเค อีกรอบหนึ่งลูกอีกรอบหนึ่งพี่ฮัก พี่ฮักกางปีก โอเค พี่ฮักกางปีกพร้อมบินพี่ฮักขึ้นไหล่แม่ขึ้นไหล่แม่ โอเค เก่งมากลูก แม่เต้ก็จะทำแบบนี้นะคะ เพื่อให้น้องคุ้นเคยนะคะ พี่ฮักกางปีกขึ้นไหล่แม่ โอเค แต่แม่เต้แอบได้ยินเสียงพี่ฮักเวลาจะบินพี่ฮักจะเรียกตัวเองฮักเบาๆนะคะ พี่ฮักเตรียมพร้อมบินกางปีก เกาะแม่ ได้ยินเสียงพี่ฮักไหมคะพี่ฮักจะบอกว่าฮักฮักตอนบินนะคะ โอเค หนึ่งสองสามพี่ฮักพร้อมขึ้นไหนแม่ เก่งมากเลย พี่ฮักยังจะไม่มั่นใจในการบินนะคะเพราะว่าปีกพี่ฮักไม่แข็งแรงนะแล้วก็ตัวอ้วนด้วย หนึ่งสองสามพี่ฮักพร้อม โอเค พี่ฮักเก่งมากเลยลูก พี่ฮัก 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 ขึ้นไหล่แม่พี่ฮัก โอเค เก่งมากเลยลูกฮะ คุยกันทีเดียวรู้เรื่องเลยเรา ขอจับมือหน่อยค่ะ ขอจับมือก่อนค่ะ จับมือก่อนค่ะจับมือก่อนค่ะโอเคโอเค โอเค พี่ฮักขึ้นไหล่แม่หนึ่งสองสาม โอเค เก่งมากลูกเก่งมาก ทุกครั้งที่แม่เต้ฝึกนะคะฝึกนกก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะนกเขาสามารถเรียนรู้จากเราได้นะคะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะพี่ฮักกับแม่เต้เหนื่อยแล้วค่ะ พรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ในคลิปทั่วๆไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะคะเพราะช่องเรามีเรื่องดีๆมากมายมาแชร์ให้คุณดูค่ะบ๊ายบาย